오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라.
ช่วงนี้ถ้าเป็นอยู่บ้านเราก็จะไม่ค่อยได้ทาอะไรเยอะเลยทุกคน ถ้าเป็นแบบสกินแคร์ตอนเช้าจะทาแค่สองตัวแล้วก็ตามด้วยกันแดดเลย ตัวแรกเราก็ใช้อันนี้ ตัวนี้เป็นของลังโคมก็จะเป็นแบบเนื้อเซรั่มเลย เราจะลงเป็นตัวแรกก่อน แล้วเราก็ต้องใช้ตัวนี้ตลอด เพราะว่าเป็นคนชอบแกะสิวก็จะมีรอยสิวเยอะมาก อันนี้คือเป็นตัวลดรอยดำที่เราว่าดีที่สุดที่ลองใช้มาแล้วแหละสำหรับตัวเราเองนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะทากันแดด ช่วงนี้ชอบใช้เพราะว่าเขาเป็นแบบเนื้อเจลๆอ่ะ มันเวลาทาไปเราก็จะไม่เหนอะหน้า กันแดดใช้อันนี้นะคะ ก็โอเคนะ คือทาแล้วหน้าไม่วอกอ่ะ แล้วก็ไม่เหนอะหน้าด้วย ทุกคนคะจะให้ดูความนุ่มฟูหน้านอนอันนี้ เฮ้ย คืนนี้จะต้องนอนสบายแน่ๆเลย นุ่มมากเลยค่ะทุกคน เย้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะได้ลองนอนแบบเต็มๆดูนะคะ แต่เมื่อกี้ลองนอนไปเล่นๆแล้วแบบสบายมาก เดี๋ยวจะมาทดสอบความนุ่มกันอีกสักรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม นุ่มจริง แวะอวดดอกไม้ของแม่แป๊บหนึ่ง ดูดิ ออกดอกเต็มเลยตอนนี้ กว่าจะได้กินเนาะทุกคน ล้างมือไปสิบตลบ ชื่นใจ เราได้ดินปั้นมาด้วยแหละทุกคน เลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะปั้นดินกัน อันนี้จะเป็นการปั้นดินครั้งแรกของเราเลยนะคะทุกคน ขอให้ออกมาโอเคด้วยนะ อ่า ก็คือปั้นเป็นรูปตามที่ต้องการได้เลย แล้วก็ใช้น้ำลูบเพื่อให้ผิวเรียบขึ้น โอเค โอเค แกะไม่ออกอะ เดี๋ยวจะลองทำสักหนึ่งชิ้นก่อน เผื่อว่าถ้าพังเนี่ยก็จะได้ไม่พังหมดเนาะได้ฐานของถาดแล้วนี่ ฝนกำลังจะตกแล้วแน่เลยทุกคน โอเค ประมาณนี้แหละชิ้นนี้ เดี๋ยวเรารอให้แห้งแวะมาดูดินปั้นที่ผึ่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อน แต่จะมีบางชิ้นยังไม่แห้งดี เดี๋ยวต้องผึ่งเอาไว้เพิ่ม มาแกะพัสดุกันดีกว่าค่ะทุกคน ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างช่วงนี้ อันนี้เป็นเทียนหอม หอมออกมาจากกล่องเลยอ่ะ อันนี้ก็ไว้ใช้แต่งห้องได้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ เทียนแท่งแบบเกลียวๆ น่ารักเนอะ เราสั่งไปสองกลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นพีชค่ะ แล้วก็สีฟ้าชื่อกลิ่น First Date ก็จะหอมแบบดอกไม้ดอกไม้ ส่วนอันพีชก็คือหอมแบบพีชเลยค่ะ หอมมาก นี่น่ารักมากๆเลย สีแบบพาสเทลสุดๆ ทุกคนเดาออกแล้วแน่เลยว่าอันนี้คืออะไร นี่ให้ดูลายจากข้างหลังก่อน เห็นไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นโปสเตอร์ลายหมีค่ะ น่ารักไหม ก็คือช่วงนี้เราอินกับพวกตุ๊กตาหมี ผ้าลายหมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อโปสเตอร์ลายนี้มาเพิ่มเข้าแก๊งอีกหนึ่ง เนี่ย texture ก็คือเป็นผ้า canvas เลย แต่ว่าเหมือนจะมีกลิ่นสีหรือว่ากลิ่นอะไรสักอย่างแบบเข้มเลยอะเนี่ย เข้มอยู่อะ สงสัยจะต้องเอาไปไว้ข้างนอกห้องก่อน อุ๊ย ลายนี้ดีมาก เราซื้อปลอกหมอนมาอีกใบหนึ่งแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราซื้อมาจากใน Shopee นะ ใบละ เก้าสิบเก้า บาท ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ชื่อลาย Bio Leaf ของจริงสวยมากเลยทุกคน อันนี้เราเชียร์นะ ดูสิ จะเป็นลายแบบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็สีไม่ฉูดฉาดเกิน น่ารักมาก ชอบ กล่องนี้เป็นจานที่เราไป F มาใน ไอ จี ทุกคน ดีใจมาก F ทันด้วย ปกติไม่เคย F ทันกับเขาเลยนะ อุ๊ย สวยมากเลย เป็นแบบขอบทองแล้วเนื้อก็จะเป็นเหมือนออกมุกๆนิดนึงนะคะ หมดแล้วของวันนี้ อันนี้เป็นเสื้อยืดจากร้านใน ไอ จี นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะ นี่เป็นเสื้อยืดสกรีนลายน้องหมานะคะ น่ารักเนาะ อันนี้เป็นทรง oversize นะคะ ผ้าแบบยืดๆนิ่มๆเลยทุกคน เดี๋ยวลองใส่ให้ดูดีกว่า นี่น่ารักไหมทุกคน เป็นแบบทรง oversize กำลังดีด้วยนะ อันนี้เราสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ประมาณนี้กำลังดีเลย แล้วก็ผ้านิ่มใส่สบายด้วยอะ่ะ มีอันที่เราปั้นมาเพิ่มด้วย มีอันจิ๋วๆอันนี้เอาไว้เสียบปากกา แล้วก็อันนี้เป็นขดเชือก อันนี้เป็นถาดแบบธรรมดาอีกหนึ่งอัน ขัดแล้วก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ ตอนแรกผิวของเราคือแตกลายงาทั่วเลยอะ
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations. Oh.
เมื่อวานเราลงสีไม่ทันอ่ะทุกคนมันมืดไปก่อน ไม่งั้นวันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
One, I, I was always the one
วัน นี้จะทำชิ้นไหนก่อนดี
conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better.
ดินค่อนข้างดูดสีอยู่เหมือนกันนะ
Wanna try forever, and I
สีขาวไม่พอแน่เลย
free,
ใช้เยอะ
oh my sweet baby.
นี่ทุกคนเราไปทำการทดลองมาว่าถ้าเกิดอยากได้เอฟเฟกต์ประมาณแบบเนี้ย อย่างแก้วอันเนี้ย จะต้องใช้พู่กันใช้แปรงสีฟันหรือใช้อะไร ก็ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองทำจริงดูแหละ
So clear, and now that you're here, I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you
เดี๋ยวจะต้องเก็บตรงขอบนี้ เพราะว่าตรงช่วงขอบยังไม่โดนสี
yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.